กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจ 1 ปืน 1 คิวตอนที่ 8 นะครับ วันนี้นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ลงมาทำภารกิจนี้ในด่านทะเลทรายนะปกติเราจะเล่นแค่เกาะสวรรค์แดนชำระบาปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นทะเลทรายเนี่ยมันก็จะเป็นพวกรีวิวของทั่วไปหรือไม่ก็ปิดตาเก็บปืนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยมันแน่นอนมาวันนี้ลงกันที่จุดรวมพลอะไรรวมพลคนหิวหรือเปล่า ใครลงตรงนี้หิวแน่นอนผมบอกเลยโอ้โหข้างล่าง ผมว่าน่าจะประมาณ2ตี้อะถ้าประเมินด้วยสายตา โห ลงกันยับ เอาละจังหวะนี้เข้าบ้านก่อนนะครับ ได้ UMP มาก่อนกระบอกแรกได้อะไรเราไม่ต้องสนใจเราต้องสนใจแค่ว่ายิงเสร็จเนี่ยเราจะเปลี่ยนปืนทันหรือเปล่า เดี๋ยวหาอีกกระบอกก่อนนะครับเราต้องถือหลายๆปืนหน่อย เอามานี่ Kingfisher ตอนนี้ได้มา2ปืนแล้วนะก็แปลว่าเรายิงได้2คิวนะครับ ยังไม่พอมันต้องมีกระบอก3อาวุธประชิดด้วยระเบิดด้วยถือทุกอย่างอ่ะเฮ้ย เขาซัดกันแล้วเว้ย ข้างล่าง ขอซัดบ้างน้ำขิงโสด ไปครับเรียบร้อยโรงเรียน Kingfisher ถือได้ปืนยังไม่ทันถึง5นาทีเลยนะยิงเสร็จต้องโยนนะครับได้แม็กซิกมาแทนโอเค ปืนอักเอามา เอาปืนไกลมาไว้ก็บอกนึง เวลาเล่นมันต้อง balance ระหว่างปืนใกล้กับปืนไกลนะครับพอถ้าเกิดถือปืนใกล้2อันเจอตัวไกลเราจะเล่นลำบากหรือถ้าถือปืนไกล2อันก็เล่นลำบากเฮ้ยได้โมคู่มา โมคู่ถือได้นะมันเป็นปืนในช่องรอง ตัวนี้มี Kingfisher เราเล่นไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตย่องไปหาไอ้คนเมื่อกี้ก่อนนะครับผมเห็น แวบๆนี่ไงอยู่บนป้อม เนี่ยอยู่บนป้อมเราต้อง ไล่ที่ลงมาเอ้าเฮ้ย โดดทำไมยังไม่ทันจะเคลี้ยง ไอ้นี่เหมือนจะมียานรับรู้ แค่หยิบระเบิดออกมาพวกโดดลงเฉย ยังอยู่หลังไอวอลปะหรือว่าปีนออกไปแล้ว ไม่อยู่แล้วมั้งนะ ถึกซะด้วย ใส่จัสตินมายิงไม่ค่อยจะเข้านี่ขนาดไคลอสผมทำงานนะเนี่ย หัวแตก เรียบร้อยโรงเรียนปืนอัก เต้นไว้อะไรให้หนึ่งทีนะนอนตึงซะด้วยคนนี้ ไหนดูซิเล่นปืนอะไร แม็กซิบเหรอ อ่ะเอามาก่อนโยนปืนอักทิ้งไปเอาแม็กซิบเก็บมา
Okay.
มีหลายคนชอบถามนะครับว่าทำไมยิงได้แล้วชอบพูดคำว่าเรียบร้อยโรงเรียนแล้วก็ตามด้วยชื่อปืนใช่ไหม คืออันเนี้ยมันมาจากคำว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับเป็นสำนวนตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วน่าจะมีมาเป็น100 ปีแล้วมั้งสำนวนเนี้ย แล้วก็ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นคำว่าเรียบร้อยโรงเรียนแล้วก็ตามด้วยชื่อปืนแทน คือสำนวนเนี้ยมันมีที่มาประมาณว่าเมื่อก่อนน่ะมันจะมีหน่วยงานที่อยู่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการน่ะคอยตรวจโรงเรียนต่างๆว่าได้คุณภาพไหมผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครตรวจไม่ผ่านก็อาจจะต้องถูกปิดโรงเรียนนะครับแล้วทีนี้พอเขาไปตรวจโรงเรียนที่เป็นของคนจีนเนี่ยคนจีนเขาจะเก่งเรื่องการแบบต้อนรับขับสู้เก่งเรื่องการค้าขายอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตรวจทีไรเนี่ยมันก็ผ่านทุกทีนะครับมันก็เลยเกิดเป็นสำนวนว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีน แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเอามาเปลี่ยนเป็นเรียบร้อยโรงเรียนปืนนู้นปืนนี้เหมือนกันนะฮะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะติดปากมั้ง แล้วตรงนี้ใครเข้ามาเล่นอะไรเนี่ยไอวอลเต็มเลย หยอดระบูดไปก่อนโหวิ่งกันพลาดเลยเนาะ แปะหัวลั่นนั่นน่ะ เฮ้ยโอ้โหบินได้ด้วย ขึ้นที่สูงอ่ะนี่มณีรัตน์ไปก่อนหนึ่ง แก๊งสี่แน่เลย เดี๋ยวผมเข้าใกล้มากไม่ได้แก๊งสี่เราต้องค่อยๆเล็มทีละคนจะได้เปลี่ยนปืนทัน แต่เราอ้อมมาดูด้านนี้ จ๊ะเอ๋ ต่อเป็นหนึ่งชุดต่อเสร็จแล้วก็ถอย ไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม
Triple kill.
เรียบร้อยโมคู่
Quadra kill.
เรียบร้อยแม็กซิบเรียบร้อย UMP หมดตี นี่เจอหลายคนมาต้องเล่นแบบนี้นะ ยิงแล้วก็ถอยเอาฟาร์มาสกับ AK มานะครับมีปืนสลิงด้วยปืนสลิงนี่นับไหมมันจะทำ damage ยังไง น่าจะนับไม่ได้นะมันยิงคนไม่ตุย เฮ้ย ก่อแหก มาลงอะไรตรงนี้น้อง ไปหนึ่งมณีรัตน์ เฮ้ย โดดถอยหลังได้ด้วย เอามณีรัตน์ก่อน ชื่อเพาะเชียร์ เรียบร้อยโรงเรียน AK พี่กาถือปืนไว้แต่งเต็มยศด้วย นึกว่าจะไปขึ้นเวทีที่ไหน เวทีมวยลาดดำเนินบ้อนี้ เขาอยู่กันเยอะนะ ผมต้องถอยมาเหมือนเดิมเราต้องเล่นสเต็ปยิงและถอยอย่าให้เขาเข้ามาสอย เพราะเดี๋ยวเราจะหงอยเราก็อาจจะเป็นปอยอะไรอะปอย เดี๋ยวผมอ้อมไปอีกฝั่งนะครับตอนนี้เราเหลือฟาร์มาสกระบอกเดียวมันไม่สามารถเก็บ3คนได้เฮ้ยทอมสันเอามานี่ ได้มา2บอก2บอกก็ยิงได้2คน เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนี่กระโดดขึ้นมาอย่างเท่โอ้โห ถอยหลังขึ้นด้วย เปิดก่อนได้ปูด ผมเนี่ยแหละจะได้ปูด เฮ้ย ไอพี่ก้า ไปไหนแล้วพี่ก้าพี่ก้าจะไปเวทีมวยแน่นอนศึกวันทรงชัย เขาไม่ตามด้วยเว้ย เสียงอยู่ล่าง รอดูเชิงก่อน มัน3คนไง เอ้ยแต่จริงก็ได้เนี่ย3คนผมก็มี3ปืนเดี๋ยวจัดให้เลยปืนละคน เอ้ยไม่ล่วง แปลงร่างลิงอะน้อง จะเข้ามาชาร์จซะด้วยโหไอวอล2ชั้น เจาะไม่ไหวกระสุนไม่น่าจะพอ เดี๋ยวเราก็เอามาก่อน ทางนี้พี่ก้าเนี่ยพี่ก้าไม่วิ่งเข้าประชิดเลย ใส่ชุดนักมวยแต่ไม่วิ่งเข้ามาต่อย เอ๊วันนี้ทำไมเคลี้ยงไข่ไม่โดน ระเบิดผมมันด้านใช่ไหมเนี่ย แล้วปืนก็โคตรดีด ใช่ไหมน้องโสด ไปหนึ่ง เรียบร้อยโรงเรียนฟาร์มาส และนั่งเก็บของ <laughs> อาเจโรซิ่ง พี่ก้าชื่ออาเจโรซิ่ง โคตรซิ่งโคตรแซด เดี๋ยวเคลียร์พี่ก้าก่อน พี่ก้านี่ปืนอะไร เดี๋ยวเริ่มงง ยิงไปยิงมางงเอง เฮ้ย ชุบกันอย่างนี้ ไปหนึ่ง โอ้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  เกือบแหก โดนสไปเดอร์แมน เรียบร้อยทอมสันกับอูซี่นะครับโยนทิ้งไป เอา XM8 มา เอาปืนสลิงมา เฮ้ย ไบซันจัดมา อย่างน้อยพี่ก้าก็มีปืนให้เราได้เปลี่ยน เนี่ยพอเข้ามาใกล้ๆแล้วมันจะมึนแบบเนี้ย ถอยก่อน อยู่ไกลๆเล่นง่ายกว่านะครับภารกิจนี้เฮ้ยโอ้โห คนไทยบินได้ จ้ากันหน่อยน้อง สวัสดีวัยรุ่น เรียบร้อยโรงเรียนไบซัน โยนทิ้งไปเอาโทก้อนมา ดวงเป็นใจอยู่นะวันนี้พอยิงได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวใหม่เอาปืนมาเสิร์ฟให้เรานะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ทั้งวันยังได้ เป็นภารกิจที่ปวดหัวสุดๆจริงๆนะครับต้องลองเล่นดูถึงจะรู้ใครลองเล่นดูแล้วได้กี่คิวคอมเมนต์บอกได้นะ2คิวหรือเปล่า <laughs> 2คิวตายก่อนไม่เอานะ ต้องเอาสัก20คิวอะไรอย่างงี้เฮ้ยใครซัดกันอีกแล้ว มันต้องเดินหน้าเข้าใส่ กำลังจะมาลาด น้องรีบปิดสักก้อน ไอตัวที่ยิงอยู่ไหน หลังกล้อง ไม่ต้องวิ่งน้อง วิ่งอย่างนี้มันเข้าทางปืน เรียบร้อยโรงเรียน XM8 เฮ้ยโอ้โหโดนบินผ่านเฉียวหัว จะเป่าหัวอยู่แล้ว เพิ่งเคยเห็นระยะใกล้ขนาดนี้ ลงมาปุ๊บได้บาเลตปั๊บ ถือว่าสวย สวยนะไม่ใช่สวย ขึ้นบนดีกว่าเฮ้ย ใครมาเคาะอะไร อ๋อแอบอยู่ข้างล่างเหรอดีนะไม่โดนชาร์จเมื่อกี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเหลี่ยมก่อน หามุมยิง แม่แต่ตรงนี้ มันเดินยากเว้ย น้องเข้าใต้ถุนไปแล้ว เดี๋ยวย้ายก่อน เราต้องย้ายตามมุมศัตรู ตรงนี้แล้วกัน อันนี้มันก้อนอะไรเนี่ยขนมเค้กเลยปะ มี4ก้อน ใช่ไหมน้อง สวอ ลวงซา
Killing spree.
เรียบร้อยโรงเรียนบาเลต ใช้คุ้มจริงๆแต่ละปืน ยิงเสร็จตัวหนึ่งโยนทิ้งอ่ะมันต้องรวยขนาดไหนเอา P90 มานี่ แล้ววงหนีด้วยนะครับวันนี้โชคดีได้ปืนสลิงถ้าไม่ได้มานี่เข้ายากเลยนะเนี่ยดูวงบีบดิบีบแบบระหว่างหน้าผา คนธรรมดารอดยาก ตอนนี้ก็ผ่านไป1โหลแล้วนะครับ12คิวและข้างหน้าใครยิงกันเอ้าหน้าขมำ โอ้ยกำลังจะเข้าไปลาดหน้าขมำมีแต่ปืนใกล้ด้วยผม มันมีคนล้มแปลว่าต้องมีคนยิง คนนี้หรือเปล่า แม่ยิงยาก ก็แหก โอ้ตัวตึงเขายิงกันขอบวงเว้ย เขาโดดใส่กันบนป้อมอ่ะโคตรเอาอ่ะ โคตรเอาโคตรสุด ขวามาอีกหนึ่ง อยู่นี่หมดเลยปะเนี่ย มีแววว่าน่าจะใช่ เฮ้ย ใจเย็น ทีละคนดิ ข้างในนี้คนหนึ่ง ตรงขอบน่าจะสอง ไปหนึ่งสวีท สวีทก็แหกเรียบร้อยโรงเรียน P9 เสียบ เอา AC80 มา โชคดียังมีปืนให้เปลี่ยน ตอนนี้เหลือ2คนสุดท้ายนะครับแล้วก็ในวงไม่มีที่ชุบหวานผมละทีนี้ เข้าวงมาน้องรอต้อนรับ ก็แหกเรียบร้อย AC80 มีปืนอะไรให้เปลี่ยนบ้างอุ้ยไม่ได้วงเจ็บ จริงๆเราไม่ต้องเก็บก็ได้มันเหลือคนเดียว โยน AC80 ไปเอาละตอนนี้ผมเหลือคาตานะกับโทก้อนไหวหรือเปล่า ไหวดิ เปิดระบูดไปก่อน ลดเลือด ตัดกำลัง โดน ดูโอเลออนตัวตึงนี่ดันไอวอลเข้ามาด้วย มาดิน้อง มีคาตานะกับโทก้อนเอาอะไรอ่ะ จัดให้1ชุด จัดให้2ชุดเจ็บหนัก มาน้องขออีกชุดหนึ่ง จัดให้3ชุด น้องแอบล่วงลงไปกองนะแม่จบไปที่15คิวนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยมึนเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยโดนโถมด้วยมีแค่ตรงรองกันอย่างเดียวที่ต้องระวังนะครับนอกนั้นก็ยิงแล้วก็เปลี่ยนปืนมาตลอดทางเลยนะครับ มาทวนกันหน่อยนะครับวันนี้ใช้ปืนอะไรไปบ้างเริ่มแรกเนี่ยโดดลงมาก็ประเดิมด้วย Kingfisher ก่อนเลยนะครับแล้วก็มีปืนอาร์คครับ UMP Max 10 ลูกโม่คู่ AK FAMAS แล้วก็ Uzi กับ Thompson นะครับแล้วก็ไปที่ไบซันฮะ XM8 Barrett P90 AC80 และจบคนสุดท้ายด้วยลูกซองโทกอนนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง 10,000 ด้วยนะครับแล้วมาลุ้นกันต่อว่าผมจะเอาตัวรอดได้ไหมในภารกิจ 1 ปืน 1 คิวตอนที่ 9 นะครับ Let's go.